สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะ เรียนผู้ช่วยพยาบาลเทอมสองที่สวีเดน มีเรียนอะไรบ้าง เดี๋ยวนี้มาโชว์นะคะ นี่ ดูแต่ละเล่มสิเพื่อนๆค่ะ ดูแต่ละเล่มมีทั้งหมด ห้า เล่ม ห้า วิชานะคะ ในเทอมสองเนาะ เทอมสองก็ประมาณ สี่ห้า เดือน ห้า ห้า เดือนนะ สี่ห้า เดือนเนาะ สี่ห้า เดือนดู ห้า เล่มนะครับเพื่อนๆค่ะ ห้า เล่ม แต่ละเล่มนะคะ เรามาดูแต่ละเล่ม นี่นะคะ นี่ Omvårdnad สองนะคะ Omvårdnad เกี่ยวกับเราจะทำอย่างไรเมื่อเจอเจอผู้ป่วยหรือว่า อ่าดูแลคนป่วยนะนี่ แล้วก็นี่ social omsorg สองก็เกี่ยวกับประมาณว่าสังคมนะสังคมเราต้องเรียนรู้เกี่ยวกับสังคมของเกี่ยวกับอ่า ผู้ป่วยนู่นนี่นั่นเนาะ Funktionsförmåga โอ้ funktionsnedsättning นี่เกี่ยวกับเกี่ยวกับคนที่เหมือนกับอ่าบกพร่องทางร่างกายนู่นนี่นั่นเนาะนี่ แล้วก็ psykiatri นี่ psykiatri ett ก็คือเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับเขาเรียกอะไรโรคเกี่ยวกับประสาทนะโรคเกี่ยวกับประสาทแล้วกันนะเกี่ยวกับนี่นะทางจิตนะ นี่นะเกี่ยวกับโรคหรือว่าสาเหตุนู่นนี่นั่นเนาะเกี่ยวกับความเครียดนู่นนี่นั่น หรือว่าโรคซึมเศร้าเนาะ แล้วก็นี่อีกเล่มหนึ่ง Hälso och sjukvård หนึ่งเนาะก็เกี่ยวกับเกี่ยวกับนี่แหละเกี่ยวกับการดูแลคนไข้คนป่วยนู่นนี่นั่นเนาะก็ว่ากันไปเนาะทั้งหมดก็มีนี่นะ ห้าเล่มครับเพื่อนๆค่ะห้าเล่มนะครับเพื่อนๆค่ะดูสิแต่ละเล่มหนาขนาดไหนนะครับเพื่อนๆค่ะดูซิดูซิ นี่แหละค่ะนี่แหละค่ะแต่ก็ต้องเนาะ แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นภาษาสวีเดนนะคือ มันก็เป็นอะไรที่ท้าทายเพื่อนๆค่ะท้าทายเนาะกว่าจะจบแต่ละเทอมบางทีก็ท้าทายเหมือนกันเนาะ ท้าทายเหมือนกันเนาะก็คือเทอมนี้ก็มี ห้า เล่มนะแล้วก็ ห้า เล่มเสร็จก็บวกกับไปฝึกงานด้วยนะฝึกงาน หนึ่ง เดือนนะฝึกงาน หนึ่ง เดือนหรือว่า สี่ อาทิตย์เนาะไอตอนเทอมนี้เทอมสองนะเทอมสองไหนก็จะไปฝึกงานเกี่ยวกับคนที่บกพร่องทางร่างกายหรือว่าเขาเรียกอะไรคนนั่งวีลแชร์หรือว่าคนที่บกพร่องทาง สมองนะหรือว่าเขาเรียกอะไร อ่า อ่าพวกดาวน์ซินโดรมหรือว่าอ่าอ่าเขาเรียกอะไรแล้วล่ะออทิสทำนองนั้นเนาะเพราะว่าเทอมสองนี่เกี่ยวกับอ่าไปฝึกงานเกี่ยวกับทางนี้เพราะเทอมแรกคือในไปฝึกงานเกี่ยวกับดูแลคนแก่นะ hemtjänst หรือว่า äldreboende นะแต่เทอมสองก็คือเกี่ยวกับคนที่มีบกพร่องทางร่างกายนะเทอมสามก็จะไปฝึกงานที่เกี่ยวกับเหมือนกับอนามัยหรือว่าโรงพยาบาลค่ะเพื่อนๆค่ะนี่เลยค่ะ นายก็ต้องสู้กันต่อไปเพื่อนๆค่ะขอกำลังใจด้วยนะคะ